น้องกัดไหมเนี่ย
ไม่กัดไม่กัด
อุ้ยเฮ้ยมาเล่นด้วยแล้วมาเล่นด้วยแล้วน้องทานอะไร
ไก่สดครับ
ไก่สดกินในอ่างจากุซี่ครับ วันนี้ ผมมีเรื่องราวดีๆมานำเสนอให้ทุกคนได้รับชมกัน ทุกคนเริ่มสงสัยกันแล้วใช่ไหมครับว่าตอนนี้เรื่องราวดีๆที่ผมจะนำเสนอมันคืออะไร งั้นเราตามไปดูกันเลยครับ เราจะไปดูเพื่อนซีสี่ขากันครับตามมาสิตามมา ตอนนี้เราอยู่กันที่กองร้อยทหารพรานที่
เปา
4807 หน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ 48 สวัสดีครับวันนี้พี่ชื่ออะไรครับ
สวัสดีครับ สป.ลาฟิตเลกาครับ
ไปเจอน้องมาได้ยังไงครับ
เจอขณะกลับจากลาดตระเวนครับ
กับจากลาดตระเวน
ครับ
ที่ในพื้นที่แถวนี้ใช่ไหมครับ
ในพื้นที่ตรงนี้ด้านหน้ากองร้อยยังกองร้อย
อ๋อน้องนี่คือกำพร้าพ่อแม่เสียหรือว่า
ครับ ครับเพราะว่าถูกหมากัดตาย
แม่ถูกหมากัดตายใช่ไหมครับ
ครับ ครับ
ตอนนี้น้องอายุเท่าไหร่แล้วครับ
อยู่ประมาณ 3-4 เดือน 4 เดือนครับ
4 เดือนนะครับนี่คือก็คือตอนเจออายุกี่เดือนครับ
ครับ ประมาณ ไม่ถึงเดือนดีครับ
ไม่ถึงเดือนก็คือยังเด็ก
ครับ ยังหรือยังไม่ลืมตาทีครับ
ๆน้องมีนิสัยคล้ายๆกันกับคล้ายๆหมาหรือคล้ายๆแมวพวกนี้หรือเปล่าครับ
ก็ใกล้ๆทั้งสองครับที่เล่นครับ
คล้ายๆทั้งสองมีลักษณะผสมกันใช่ไหมครับ
ครับ
แล้วชื่ออะไรกันบ้างครับ
ชื่อเปาเปากับโชกุนครับ
เปาเปากับโชกุน ทานอะไรเป็นอาหารครับ
ก็ของสด ทุกอย่างครับ
ก็พวกปลาพวก
ก็ไก่ปลา ไข่ต้ม ครับ
แล้วที่เห็นมาจาก TikTok นี่คือน้องตามไปทำภารกิจกับเราด้วย
ไปครับ
คือแต่ว่าน้องก็ไม่ได้รบกวนอะไรแต่ก็น้องก็คือ
ครับ เล่นตามภาษา
ตามพ่อไปใช่ไหม
ครับ
Manis satu trek sering teriak galak malak nyalak rusak mirip.
Milk tea, milk tea, drink milk tea. Milk tea, milk tea, milk tea, just for me. For me.
ให้ฉันดูแลเธอรักเธอได้ไหม ให้ฉันเป็นเพื่อนเธอเมื่อเธอเหงาใจไม่ต้องกลัว จะไม่ไปไหน
เวลาผ่านมาชาวบ้านก็จอดดูน้องชอบครับ
ชอบใช่ไหมครับคนภายนอกเขาอาจจะมองว่าเราแบบดูเป็นทหารไม่กล้าเข้าพูดเราก็ไม่คิดว่าเราจะมีภาพลักษณ์ที่ดีๆแบบนี้ที่ว่าการที่เราจะ
ครับ ครับ ครับ
อ่อนโยนมีเมตตาต่อสัตว์ใช่ไหมครับปกตินี่คือนอนด้วยกันเลยแหละครับ
ครับ นอนด้วยกันครับ
แต่เราก็เลี้ยงเป็นอิสระเราไม่ได้กักขังน้องใช่ไหม
ครับไม่ได้กักขังอะไร
ใช่เพราะว่าอย่างที่ รู้ๆกันคือตัวนาคเป็นสัตว์คุ้มครองเราก็ไม่สามารถกักขังหรือสามารถ นำไปขายได้โดยสภาพแวดล้อมของกองร้อยทหารพรานอ่ะมันก็คือเป็นป่าอยู่แล้วครับ เราก็สามารถเลี้ยงน้องให้ปล่อยเป็นอิสระได้ก็ไม่มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องนี้ครับ
ครับ
งั้นเราลงมาดูตอนนี้เด็กๆกำลังเล่นน้ำกันแล้ว
ครับ
ตามมาดูกันเลยครับ
เป้ามาเป้า
มาเดี๋ยว
ตัวนี้โชกุน
แยกกันออกแยกกันออกได้ไงครับ
ไม่มัน นาค ก็เหมือนคนนี่นะครับ
ครับ
ถึงว่าจะเป็นนาคเหมือนกันแต่ว่าหน้าตาไม่เหมือนกัน
กัดไหมครับน้องกัดไหมเนี่ย
ไม่กัดไม่กัด
ไม่กัดขอจับเลยนะ แล้วจะแยกออกยังไงหน้าเหมือนกันเลย
ไม่เหมือนครับแล้วถ้าเราสังเกตจะไม่เหมือนกันเลย
แล้วตอนเนี้ย
<laughs>
<laughs> ผมดูแทบไม่ออกเลยเนี่ย <laughs> อุ้ยเอ้ยมาเล่นด้วยแล้วมาเล่นด้วยแล้ว
สีก็ไม่ใช่เหมือนกันดิ
มาดูแล้วน้องเล่นน้ำครับ ไม่ พามาชุดเดียว ต้องนั่งหลังกระบะกลับไปนะ โอ้ยแล้วปกติน้องเล่นน้ำแบบนี้ทุกวันแต่ปกตินะน้องก็เป็นสัตว์ที่ชอบน้ำอยู่แล้ว
ทุกวันครับ ครับ อยู่กับน้ำ วัน10 รอบได้
แล้วเห็นใน TikTok เห็นตัวกลางคืนอะไรก็
ไปครับ
ปลุกพ่อมาเล่นใช่ไหม
ครับ
<laughs> ต้องทำที่อาบน้ำให้มันเลย
ครับ
แต่เสียดายถึงจะน่ารักขนาดไหนเราก็ไม่สามารถแบบกักขังน้องไม่ได้ครับ
ต้องปล่อยแบบนี้ฮะ
ใช่ แต่ถ้าแบบนี้ได้ครับ เสียเป็นแสนแขนก็ไม่ได้จับครับตัวเนี้ย ไปดูกันครับตอนนี้น้องกำลังทานอาหารกันอยู่ครับ กำลังซนเลยตอนนี้ ทานอะไรครับน้องทานอะไร
ไก่สดครับ
ไก่สด กินดีกว่าเราอีกนะเรายังกินมาม่ากับไข่เลยนะ <laughs> ปกตินี่
มันจะเล่นโคลนแบบนี้
ต้อง เล่นโคลนแบบนี้เป็นชีวิตประจำวัน
ครับ
ก็ธรรมชาติของสัตว์นะครับ
ก็ครับขึ้น
จะกัดผมไหมเนี่ย หิวหรือเปล่าเราอะ
เอา
เสียเป็นแสนแขนไม่ได้จับเลยครับท่านผู้ชมคุณ
อันนี้อาจารย์
ขอลองดูนะครับ อย่ากัดมือนะ ขอสัมภาษณ์หน่อยได้ไหมครับขอสัมภาษณ์หน่อยได้ไหมครับ คุณชื่ออะไรครับ ชื่ออะไรครับ ปกตินี้
เป่า
เราต้องซื้ออาหารน้องนี่วันละกี่บาทได้ครับ
ถ้าเฉลี่ยประมาณ 70-80 บาท
70-80 บาทใช่ไหมครับแล้วต้องอาบน้ำทุกวันเหรอครับอาบให้เองหรือว่าเขาจะอาบเขาเอง
อาบน้ำทุกวัน ก็ ใส่น้ำก็เขาไปเล่นของเขาเอง
แล้วตัวไหนที่ป่วยครับ
ตัวนู้น
ตัวนี้ครับ
ครับ
เป็นอะไรครับ
มันโดนมดแดงเยี่ยวใส่ตา
อ๋อมันแดงเยี่ยวใส่ครับ
ตามันขาวขุ่นครับ
หมดค่ารักษาต้องพาไปรักษาไปหาหมอใช่ไหมครับ
ครับแม่ซื้อยาหยดเองครับเพราะว่าไม่มีเวลาช่วงนั้น
นี่ ครับถ้าเกิดไม่ได้เจอน้องน้องก็คงจะแย่นะครับป่านนี้ก็คงจะไม่เหลือแล้วครับ
แย่
เพราะว่าน้องก็เป็น กำพร้าไปแล้ว กิจวัตรประจำวันของเขาก็จะเป็นแบบนี้ทุกๆวันใช่ไหมครับ
ครับ
กินไก่เสร็จยังต้องกินไข่ครับท่านผู้ชมกินดีขนาดไหนกินในอ่างจากุซี่ครับ โอ้โห แล้วถ้าปกติถ้าน้องอยู่ตามป่ามันจะดุหรือเปล่าครับอันนี้ไม่ทราบอ๋อมันจะดุใช่ไหมครับ
ดุ ถ้าอยู่กับแม่ดุครับ
แต่นี่คือเราเลี้ยงมาตั้งแต่เด็กมันก็เหมือนกันนั่นแหละกับหมากับเมียนั่นแหละถ้าเกิดเรา มันคุ้นกับคนนะใช่ไหมแต่อันตรายถ้าเป็นแบบนี้เราก็ต้องดูแล คืออย่างน้อยก็คือต้องดูแลน้องอย่างใกล้ชิดนะครับเพราะว่าอาจจะมีพวก คนไม่หวังดีพวกนายพรานแบบเนี้ย
ครับ
คือสามารถจับน้องไปได้ง่ายเลยเพราะน้องคุ้นชินกับคนแบบนี้ครับ EP หน้า ผมจะพาไปเจอกับอะไรที่น่าสนใจแบบนี้อีกฝากกดติดตามฝากกด Subscribe ช่อง YouTube และเพจ Facebook เราด้วย สามารถกดติดตามได้ที่เพจ Facebook ศูนย์ประชาสัมพันธ์กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาค 4 ส่วนหน้าและ YouTube Channel ช่อง iSoc 4 ยาลา แล้วเจอกันใหม่ EP หน้าครับ ลาไปก่อน